ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก สองท่านแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดี17ท่านค่ะโอ้หัวขาว สวัสดี68ท่านค่ะ106ท่านค่ะ138ค่ะ166ค่ะขึ้นเร็วมาก186ค่ะ เจ้ามาหาแฝดหน่อยเป็นบ่สวัสดี211ท่านค่ะ233ท่านค่ะ วีรวรรณสวัสดีจ้าแม่สวัสดีค่ะ สวัสดี319ท่านค่ะสวัสดีค่ะ แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี <laughs> มูเจ้าจะว่าผู้ใดอยู่นี่ มายำ มาอันมาเอาข้าวสากพะนะมากวนมูพะนะ ก็เลยแตงหยังหายหลายอย่างเอาบักฮุ้งไปตำบักพริกไปตำใส่เอาบักเจ้านั่นไป ผักเกษตรไป
เอาแล้ว
ผักเกษตรก็เอาไปแกะใส่บักฮุ้งไปตำบักกอกใส่บักเวอใส่ น่ะ มันมาเอาออกไปปู่ย่าตายายเขาก็ได้กิน ย่าแตนก็มายามมื้อนี่ อ้อน ออกมาลูกออกมา อยากออก ไปนอกว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังบ่เรื่องเปิ้งปัง เพิ่นอยากเห็นมาลูกมา ทางนี้มา อึ๊บไป ย่าแตนเมียแล้วค่ะ สวัสดีแม่แตนและหลานน้อยสวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วเหรอคะได้ดูพอดีขอบคุณค่ะ สวัสดีแฟนคลับแม่แตนค่ะ ขอดาว <laughs> ขอดาว ขอดาวให้แม่แตนนะจ๊ะ คนหน่อยว่า บัดนี้ ก็สิได้ไล่ตอนนี้เพราะว่าเด็กน้อยนอนนะคะ เดี๋ยวยายใส่ให้เบิ้งนะคะ นี่ คนหน่อยค่อยนอน นี่ หัวตะนอนค่ะ นี่เปิดแอร์ให้นอนอย่างดีค่ะพี่น้อง นอนในห้องยาย นอนห้องยายเฒ่า ห้องยายเฒ่าค่ะนี่นอนนะคะอีหลาเพชรได้นี่ ฟังเสียงหลานเด้อ ได้30ดวงแล้วขอบคุณค่ะ เบิ่งคนนี้บัดนี้ คนนี้นอนอีกห้องนึง คนนี้นอนในห้อง รับแขกค่ะห้องนี้ <laughs> โอ้ยพานอนประจำค่ะ โอ้ยเจ้าเว้ย อันนี้น้องพลอยเมื่อกี้น้องเพชรนะคะ นอนคนละห้องค่ะ